สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมปี 2564 กันนะคะ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนโดยคำทำนายนี้นะคะก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเลยนะคะ ที่คุณจะมีเรื่องของความยากลำบากอยู่พอสมควร หลายคนนะคะอาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกเหนื่อย ท้อ บางคนก็อาจจะอยู่ในสภาวะของความซึมเศร้า ตรงนี้นะคะก็เป็นเพราะอิทธิพลของดาวใหญ่2ดวง นั่นก็คือดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่เขาโคจรวิปริตโคจรพักถอยหลังนะคะ ทีนี้พอดาวใหญ่ถอยหลังทั้งคู่ก็จะไปส่งผลกระทบทั้ง 12 ราศี รวมถึงดวงเมืองของประเทศเราด้วยเวลาที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของความเครียด ความกดดัน อึดอัด ความล่าช้า การแบกรับภาระปัญหาต่างๆ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ เขาก็เป็นตัวแทนของดาวครู และก็โคจรถอยหลังก็จะทำให้ช่วงเวลานี้นะคะ หลายคนก็จะได้รับข่าวสารอาจจะเกี่ยวกับวัคซีน เกี่ยวกับเรื่องของด้านสาธารณสุข ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีการเรียนการศึกษาก็จะชะงักไม่ราบรื่น และตรงนี้นะคะกว่าที่สถานการณ์โดยรอบจะผ่อนคลายแล้วก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะคะ อาจจะต้องรอดาวเสาร์กับดาวพฤหัสนะคะ สิ้นสุดการโคจรพักก่อนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงประมาณปลายเดือนกันยายน ตรงนี้นะคะก็อยากจะพูดเป็นแนวทางให้ฟังกันก่อน เผื่อใครที่กำลังจะสงสัยว่าเมื่อไหร่นะคะที่โควิดที่ระบาดรอบนี้ซึ่งขึ้นมาเป็นหลักหมื่นแล้ว ตอนไหนถึงจะซาลง สถานการณ์ที่เราจะกลับมาได้ใช้ชีวิตแบบปกติกันจริงๆเลยนะคะ จุดหมายแรกอันแรกก็คือน่าจะเป็นช่วงประมาณเดือนกันยายนตุลาคมก่อน และในส่วนของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพอมีดาวใหญ่โคจรถอยหลังถึง2ดวง ต่อให้คุณดวงดีแค่ไหนนะคะ แต่พอเรามองไปรอบๆตัวเราแล้ว เราก็จะเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาต้องลำบาก เขาต้องเหนื่อย มันก็จะส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณได้เหมือนกัน โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นภพวินาศของดวงชะตา วินาศก็หมายถึงความเบื่อหน่ายความท้อแท้สิ้นหวังนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็จิตใจของคุณให้ดี บางทีถ้าเราไปเสพข่าวร้ายเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกแย่ไปด้วยส่วนข้อดีนะคะ ดาวอาทิตย์ในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะโคจรอยู่ในภพวินาศ แต่โคจรเป็นมหาจักรนะคะ แล้วก็จะได้อยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม พอดาวประจำตัวนะคะ เป็นมหาจักรก็เรียกว่าเป็นจังหวะที่ยิ่งสู้ก็ยิ่งสำเร็จ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะคะ มหาจักรเป็นดวงที่เรียกว่ามีความโลดโผนเอาตัวรอดผ่านได้อย่างเฉียดฉิวเลยนะคะ พอพ้นกลางเดือนสิงหาคมไปแล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์คุณจะกลับมาตั้งหลักตั้งตัวได้ ความวุ่นวายในชีวิตก็จะลดน้อยถอยลง เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะย้ายราศีกลับเข้าสู่ราศีเกิดนั่นเอง เรียกว่าคนราศีสิงห์ก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ พระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ส่องแสงไปถึงดาวพฤหัสด้วยแล้วนะคะ และในบ้านของคุณก็ยังมีพระเกศกุมลัคนาราศีเกิดทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์โดดเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดดเด่นในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย การที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องที่เดือดร้อน เรียกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองดวงชะตาของคุณอยู่ ทีนี้นะคะ พอดาวอาทิตย์เขาโคจรเป็นเกษตรก็ทำให้ตัวของคุณกลับมามีกำลังที่เข้มแข็งมากขึ้น คนที่ป่วยก็จะหายป่วยสุขภาพก็จะกลับมาดี แข็งแรงขึ้น ตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไป และในวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ในช่วงต้นเดือนนี้ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินและโชคลาภของคุณ ก็จะย้ายราศีออกจากวินาศเช่นกันดาวพุธจะโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ก็จะส่งผลดีมากๆนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของสิ่งที่ได้มาโดยง่าย รวมไปถึงการเงินด้วย เพราะว่าพอดาวพุธออกจากวินาศ การเงินก็จะหายวินาศเช่นกัน เงินจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งนะคะ ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ เดือนนี้ก็จะมีปัญหาน้อยลงกว่าช่วงที่ผ่านมา หลายคนจะได้พักหนี้นะคะ สภาวะทางการเงินก็จะกลับมาฟื้นตัวทำให้หาเงินได้ง่ายมากขึ้น สภาพคล่องดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธยังเป็นดาวลาภะด้วย ก็จะทำให้คุณมีโชคมีลาภเข้ามาสู่ตัว เป็นจังหวะที่พูดแล้วจะได้เงิน การเจรจาสื่อสารจะพารวยนะคะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งลาภ การเงินไหลเข้ามาสู่ตัวคุณอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีในการหางานสมัครงาน คนที่ทำงานนะคะ ด้านการสื่อสารทำคอนเทนต์ออนไลน์ทำ YouTube จะเป็นช่วงแห่งการทำเงินของคุณ และนอกจากนี้นะคะ พระเกตุที่โคจรกุมลัคนาอยู่ก็จะส่งผลในเรื่องของการที่ตัวคุณจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง คิดอะไรไม่ออกก็ให้เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองเอาไว้นะคะ รวมไปถึงการเงินโชคลาภด้วย พระเกตุโคจรมาให้คุณ การกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในช่วงนี้นะคะ คุณก็จะสมหวังในสิ่งที่ร้องขอ แต่ว่าโชคลาภที่เข้ามาทางการเงินที่เข้ามานะคะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่โชคใหญ่เงินก้อนใหญ่นะคะ จะเป็นโชคเล็กๆน้อยๆ แต่ก็จะมีเข้ามาแบบเรื่อยๆ ไม่ขาดมือ ถ้าหากกำลังลำบากขัดสนนะคะ ก็จะมีคนใจดียื่นมาช่วยเหลือให้นะคะ แล้วถ้าใครนะคะที่ชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดือนนี้ก็ให้เน้นเลขที่เกี่ยวกับตัวเองนะคะ หรือว่าฝันอะไรช่วงนี้ก็ค่อนข้างแม่นยำ พอวันที่ 23 สิงหาคมนะคะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกันได้มาตรฐานเป็นเกษตร เงินก็จะกลับมามีความมั่นคง มีเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้น แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก่อนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ก่อนกลางเดือนสิงหาคม ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอดทน คุณต้องประคับประคองตัวเองไปก่อนนะคะ และก็สิ่งสำคัญก็คือ ดาวอังคารที่ทับลัคนาราศีเกิดของคุณ จะทำให้ในบางครั้งนะคะ คนราศีสิงห์จะรู้สึกใจร้อน รู้สึกอารมณ์เสียหงุดหงิดได้ง่าย กับสถานการณ์รอบข้าง ง่ายต่อการทะเลาะกับคนอื่น ดังนั้นช่วงนี้นะคะ หากเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ พยายามห่างจากการที่จะไปเถียงกับคนอื่น เพราะมันจะทำให้คุณอารมณ์เสียไม่ดีไปตลอดทั้งวันเลย ด้านความรักนะคะ ดาวศุกร์ก็โคจรมาทับลัคนาความรักถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวเลยนะคะ คนโสดก็จะได้เจอคนที่ถูกใจตามที่ทำงาน ส่วนคนมีแฟน คนรักก็ยังขยันทำงานอยู่ไม่หยุดนะคะ ช่วงนี้คุณทำอะไรก็มักจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน หลายคนนะคะอาจจะอ่อนไหวไปกับคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณในตอนนี้ก็ได้ ส่วนคนที่ต้องอยู่ด้วยกันมานานนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าดาวอังคารที่กุมลัคนาบางทีจะทำให้เรากลายเป็นคนขี้รำคาญมากกว่าปกติ ระวังเรื่องของการมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆ การคิดไม่เหมือนกัน บางคู่กักตัวอยู่ร่วมกันนานๆนะคะ ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับอึดอัดในความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ